ที่ได้ไปต่อท่านแรกค่ะ หมายเลข อา สิบเก้า ค่ะ ท่านที่สองนะคะ ได้แก่ หมายเลข อา สิบห้า ค่ะ ท่านที่สามนะคะ ได้แก่หมายเลข อา ยี่สิบสอง ค่ะ และก็นะคะ อีกหนึ่งท่านนะคะ ท่านที่สี่ของเรานะคะ ได้แก่หมายเลข อา สิบสาม ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ท่านต่อไปค่ะ หมายเลข อา สิบสี่ ค่ะ โอ้ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ ท่านที่ห้าของเรานะคะ ได้แก่หมายเลข อา สิบสอง ค่ะ เดินทางมาถึงท่านที่ เจ็ดแล้วนะคะสำหรับท่านที่เจ็ดที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะคะ ได้แก่หมายเลข อา สิบหก ค่ะ เออสับๆไปเลยค่ะ สับๆไปเลยค่ะเออนะคะ วันนี้ปิดร้านอีกแล้วนะคะกองเชียร์ <laughs> รอบนี้ปิดร้านเหมือนเดิมเลย